ยันม่า วาย เอ็ม สามห้าแปด อาร์ นะครับ รถขนาดห้า ห้าสิบแปด แรงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเอ่อ แอล วัน นะครับ ล้อหลังนะครับจะใหญ่หน่อยนะครับ ล้อหลังมันจะเท่ากับเอ่อถ้าถ้าของคูโบต้าจะเท่ากับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ นะแต่ตัวนี้ ห้าสิบแปด แรงนะครับ ห้าสิบแปด แรงนะครับ ตัวรถปีหกเจ็ดนะครับรถปีเดียวนะครับเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับเดิมๆเลยแท้ๆเลยนะครับ คันนี้เป็นตัวเปล่านะครับเงินสดจะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเพิ่มเติมได้นะครับใบดันหน้าผานหลังอะไรพวกนี้นะครับแจ้งได้หรือจะผ่อนก็ได้นะครับผ่อนกับยันม่านะครับผ่อนรายเดือนรายหกเดือนรายปีนะครับ ผ่อนได้นะครับ ดาวอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับผ่อนนานสูงสุดถึงเจ็ดปีนะครับเดี๋ยวพาดู สภาพทั่วไปก่อนนะครับรถสภาพใหม่ครับไม่มีอะไรรถไม่ได้แกะไม่ได้อะไรเลยนะครับเดิมๆทั้งคันนะครับ สวยๆเลขไมล์อยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะ กับประเภทงานไร่นะครับนี่นะครับ Dry Fly Special นะครับก็ เออมันด้วยน้ำหนักตัวนะครับน้ำหนักตัวจะเยอะหน่อยนะครับ จะเหมาะกับงานไร่นะครับเอ่อเอาไปลากจูงนะครับเอ่อไถดันนะครับ เอาได้เลยนะครับ น้ำหนักตัวมันเยอะนะครับ นั่นเอ่อตัวเปล่านี่ร่วมๆประมาณเอ่อ เกือบเกือบสองตันอะ ตัวเปล่านะ เนี่ยดูตัวนี้จะมีเวทโรงงานมาให้นะครับ ก้อนหนึ่งก็สี่สิบกิโล ตัวนี้จะมี draft control มาให้นะครับอ่า ควบคุมหางหลังนะครับ เป็น draft control นะครับแล้วก็ ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเขาเรียกอะไร Synchromesh นะครับก็คือเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันจะ smooth นะครับเสียงมันจะไม่ดังโกกากโกกากนะครับ ระบบเกียร์หน้าแปดหลังแปดนะครับ ก็ทั่วไปนะครับ รถสวยสภาพเดิมๆนะครับใช้งานน้อยนะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับสำหรับรถขนาดห้าสิบแปดแรงนะครับตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับ ดูจากสเปครถนะครับขนาดกระบอกสูบนะครับ เก้าสิบแปดมิล นะครับแล้วก็ช่วงชักอยู่หนึ่งร้อยสิบนะครับก็ถือว่า ตัวนี้แรงบิดเอาเรื่องนะครับ ถือว่า แรงบิดแบบค่อนข้างสูงนะครับ ความจุอยู่ สามพันสามร้อย กว่าซีซีก็ถือว่าเครื่องใหญ่เลยนะครับตัวนี้ก็สิบหกวาล์วนะครับ สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับ กำลังเหลือๆเลย สนใจโทรมาได้เลยนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ระยองนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับ แอดไลน์ ไอ ดี นะครับ โทรคุยรายละเอียดได้นะครับเรื่องของการผ่อนนะครับก็คือเงินสดก็ได้นะครับจะเงินผ่อนก็ได้นะครับจัดได้ทั่วประเทศนะครับ สินเชื่อของยันม่านะครับ จัดได้ทั่วประเทศเลยนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งครับ